ก็วันนี้ที่มามอบนโยบายกรมการข้าวนะครับ ก็คือหนึ่งก็ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีธรรมนัสนะที่เราจะต้องขับเคลื่อนต่อเนื่องนะครับ ก็คือการลดต้นทุนการผลิตให้พี่น้องชาวนา
ของขวัญส่งท้ายปีโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะคุณผู้ชม จะมอบให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
นี่เราทำไว้ว่าราคาข้าวหอมมะลิอยู่ที่ 13,000 ใช่ไหมใครดูแลกรมการข้าว ใช่ไหมครับ ครับแล้วก็ข้าวทั่วไปอยู่ที่ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ ประมาณ 7,000 กว่านะครับกำลังจะขึ้น 8,000 9,000 อันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการมอบของขวัญพี่น้องชาวนา
ก็เป็นการยืนยันจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวนี้นะคะ ล่าสุดค่ะในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ออกมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ประเด็นนี้ในเรื่องของราคาข้าวช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยเช่นกันค่ะ ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้มีการสั่งการให้คุณนเรศนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ลุยแก้ปัญหาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาดัน2โครงการหลักนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ ซึ่งในส่วนของคุณนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการในการรองรับผลผลิตข้าวฤดูกาลใหม่ โดยขานรับนโยบายจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณผู้ชมในการใช้กลไกส่งเสริมการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผ่าน2มาตรการ ก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว แล้วก็โครงการรวบรวมข้าวเพื่อจำหน่ายโดยสถาบันเกษตรกรนั่นเองค่ะ ซึ่ง2โครงการนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ หากเป็นโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลืออยู่ที่ 1,500 บาทต่อตัน ส่วนกรณีไม่มียุ้งฉางนะคะ สามารถนำข้าวไปฝากเก็บกับสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ โดยเกษตรกรจะได้รับอยู่ที่ 500 บาทต่อตัน และสหกรณ์จะได้รับค่าบริหารจัดการอยู่ที่ 1,000 บาทต่อตัน วันนี้มีคลิปเสียงด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
โดยธกส.จะให้สินเชื่อกับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อรอการขายผลผลิตในยุ้งฉางเป้าหมาย 3 ล้านตันนะครับ ทั้งนี้กำหนดให้ผู้เข้าร่วมการได้รับค่าฝากเก็บรักษาคุณภาพข้าวในอัตรา 1,500 บาทต่อตัน โดยเกษตรกรที่เก็บข้าวเปลือกในยุ้งฉางของตนเองได้รับจำนวนเต็ม แต่สำหรับ สถาบันเกษตรที่รับซื้อข้าวเปลือกนะครับในโครงการได้รับในอัตรา 1,000 บาทต่อตัน และเกษตรกรผู้ขายข้าวได้รับ 500 บาทนะครับ โดยจะเริ่มรับซื้อตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ถึง 31 มีนาคม 2569 สิ้นสุดโครงการเมื่อ วันที่ 31 ตุลาคม 2570 นะครับ